จังวันจังพุนะเพื่อนลงทานกระมวลตะไนปาโท คนไล่จังพี่น้อง พุนะ โอ้ มุมนี้พุนะ มวนคักเนาะมวนคักเนาะ <laughs> ฟรีครับวันนี้แจกฟรีน้ำเต้าหู้ไม่ขายครับเต้าหู้ไม่ขาย ครับผมครับผมสาธุครับปิงบ่ทันแล้วปิงบ่ทันแล้วปิงบ่ทันแล้ว แจกฟรีครับวันนี้ลงทานครับวันนี้ลงทาน จุบเอาจุบเราให้เพื่อนไปปิ้งอยู่บ้านรถให้ไปบ่ทันใจเพื่อนว่า <laughs> คึกคักมากพี่น้องคึกคักมากคุณนะ เข้ามารอบซ่องคนก็ยังไล่อยู่คือเก่า โอ้โห ขนมโคกนี่ก็แจกฟรีครับแจกฟรีขนมโคกแจกฟรีครับแจกฟรี โอ้โหแถวยาวอาดลาดเลย เข้ามารอบซ่องพี่น้องเข้ามารอบซ่องเพราะว่าบางร้านเพิ่นก็มาใหม่ ก็เลยมาทายให้เพิ่นใหม่รอบสอง นะคุณแม่นี่ก็แจกหมดแล้วคุณแม่นี่นะ ครับคว้ามีกับเบิดไปไล่กระทะแล้วกำลังสิคว้าใหม่เรียกแต่หอยแล้วนี่นะ แจกน้ำกับบึนวันบึนวันกันอยู่ วาดบวนตะไนแจกน้ำโคกกับพี่น้อง ตำบักฮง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 กับรอบซ่องตำบักฮงรอบซ่อง เอาตำบักฮงให้นายอยากกินตำบักฮงอยากกินตำบักฮง อยากกินตำบักฮงอยู่ทางพีตำบักฮงอยู่ทางพี
หน่อยสิ
<laughs> ตำบักฮงครับผมนี้ตำบักฮงครับตำบักฮง คุณนะปาด
ของแท้ค่ะ
คุณนะ คุณนะ <laughs> ทายเอาเบิดสุกดแล้วทายเอาเบิดสุกดแล้วคุณนะ เออทายเบิดทายมาแล้วทายมาเบิดแล้วครับนะ <laughs> สุดยอดครับสุดยอดครัวมีมุมนี้ครัวมีครับมุมนี้ครัวมีพูนะสิเบิดแล้วแป๊บเดียวยุ่มยำยุ่มยำสิเบิดแล้วโอ้ยขายดิบขายดีมื้อนี้นะ เอามาแจกมื้อนี้มาแจก <laughs> มาใหม่มาใหม่ มาใหม่พูนะไข่หังหังพี่น้องไข่หังหังพูนะ มาใหม่มาใหม่ <laughs> เออ ก๋วยจับสิเบิดแล้วไข่มาต่อบัดนี้นะสุดยอดสุดยอด ยุ่มยำยุ่มยำพี่น้อง พอเห็นฮอดหัวกันโอ้แจกฟรีเนาะแจกฟรีในวันสวรรคตของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าพุ่นนะคนเต็มอาญะพี่น้องป๊าดเจ๊แพงไข่มาเองพุ่นนะ โอ้โห เจ้าของแพงมาเองเนาะเราสนุกแจกพี่น้องเอ๋ย คุณนะสุดยอด <laughs>
ปาดอีนี่เอาก็มาเอาคักเอาเนี่ยแต่สู แต่เป็นการเป็นงานจะไปบอกมันเด้อเบิ่งเนี่ยก็ไม่เอาคักเอาเนี่ย
โพดอีหลีเดะล่ะเนาะ เอาโพดเอาโพอีหลีเดะล่ะ
เบิ่งเนี่ย มันว่ามันเฮาบ่เห็นเลย ปาดจะไปบอกมันมาอีกเด้อ
พู้นรถจอดอยู่พู้นเอาไปขึ้นรถติบาดนี้เบิ่ง